อ่ะจับคาดแถมสักคนเดี๋ยวเธอปะ มาเลย ไปเดี๋ยวเลยครับ
1,534
นี่นะครับวันนี้ ไปไหนกันมาด้วยปะครับ
ไปเอาของมาด้วย
อ๋อ <laughs> เคยมาก่อนบ้านหรือไม่เคยเลย ครั้งแรกเลย <laughs> นี่นะครับ
เฮ้ยแต่ในลิ้นชักก็มี
ปลา อ่ะเดี๋ยว ก่อนที่เขา
537 บาท
ครับเข้าร่มก่อนก็ได้ครับพี่
โอ้เขาล่มมุ่น
เข้าร่มก่อนพี่แป๊บนึง
ดำไปโกงไง
<laughs>
อ่ะพี่อุ้มลูก
นี่ไง
นะครับ ไปขอบคุณมากครับ มีไหม
นี่เดี๋ยวแถมอันนี้ไปขวดนึงนะคะพี่
เดือดข้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ยอมกลับ
อุ้ยไม่ยอมกลับแล้วตัวเล็ก <laughs>
เอาไม่อยากกลับ
ยางนอก
อ่ะ
275พร้อมยางใน
ครับ
ขอบ 17
เดี๋ยวไปแถม ฝากสติ๊กเกอร์ไปหน่อยค่ะ
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับไป